เฮียร้อน เฮ้ย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย คุณ
ทำอะไรของคุณเนี่ย
ช่วยคุณไง
แล้วเปียกแบบเนี้ยผมจะนอนยังไงอะ
คุณจะไม่นอนก็ได้ แต่พรุ่งนี้คุณมีสอน8 โมง ห้ามสาย